สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ บอยการยางจันทบุรี วันนี้มาดูนะฮะ Toyota Legender นะฮะ แนวทางการแต่งของคันนี้นะฮะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับผมโช้คที่ใช้นะครับของคันนี้ก็จะเป็น Queen Series กับ Piggyback เราไปชมการติดตั้งกันนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเบนซ์บอยการยางเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้เรามาพบกับ FORTUNER LEGENDER นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เฮ้ยเบาๆก่อน โอเค เรามาดูนะฮะ คันนี้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วก็อัปเกรดช่วงล่างนะครับ โช้คที่ใช้เลือกใช้วันนี้เป็น Profender Profender รุ่น Queen Series นะครับ ลองมาชมนะฮะ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือสามารถปรับสูงต่ำได้โดยการสไลด์กระบอก ไม่เสียค่า K ของสปริงนะฮะ การปรับเซตก็ได้มาตรฐานแน่นอน ลูกค้าก็ต้องการความสูงที่ค่อนข้างที่จะหมอบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ตอนติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ด้านหลังนะครับ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็น Profender Piggyback นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่สีแดงนะครับ เป็นไดนะฮะ แล้วก็ปรับตั้งที่ตัวนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็กำลังติดตั้งอยู่ มึงว่ามันจะนิ่มไหมครับ นิ่มครับนิ่ม นิ่มแน่นอนนะฮะ เสียตังค์แล้วต้องดีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดู fitment กันนะฮะ อันนี้ Piggyback นะฮะ ด้านหน้าเป็น Queen Series นะครับ สนใจ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเสร็จครับผม